Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมผู้ชายแบบว่าเก่าๆนะครับเก่ามากๆเลยนะ เป็นอภินันทนาการจากร้านวรรณภาเหมือนกันครับ ก็เขาส่งมาให้หลายตัวเลยนะครับแล้วที่เลือกตัวนี้มารีวิวเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความประหลาดอยู่นิดนึงคือ มันเป็นน้ำหอมผู้ชายครับ แต่ว่าน้ำเป็นสีชมพู แล้วตัวขวดเนี่ยก็เป็นสีชมพู คือตัวขวดเองเอ่ยนะครับ น้ำเอ่ยอะไรนะครับ เป็นสีชมพูหมดเลยนะ คือดูหวานแหววมากนะฮะก็คือยี่ห้อนี้ฮะ Joop นะครับ Joop Homme นะเป็น Joop Homme รุ่นแรกเลยนะครับ เป็นในรูปแบบของ Eau de Toilette นะข้อออกวางจำหน่ายนะครับ ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะ ก็นานมากครับ นานมากๆแล้วนะ ในรูปแบบของ Eau de Toilette นะครับ มีทั้งหมดนะครับคือ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ สองร้อย มิลลิลิตร ครับ แล้วก็ราคานะครับทั้งสามตัวนี้ก็ประมาณพันนิดๆนะครับ ถึง สองพัน เองนะ ก็เป็นอะไรที่ไม่แพงเลยนะครับ Perfumer นะครับเป็นคุณมิเชล อเมแรกนะครับ แล้วก็มีคอนเซปต์นะครับเป็น Oriental Vulgar Fragrance for Men นะครับ ก็เป็นน้ำหอม Fougère for Men อีกตัวหนึ่งที่ออกแนวเป็นอะไรที่จะดูเป็นกลิ่นที่เขาบอกว่ามันจะเป็นแนว fougère คือมันเป็นแนวเฟิร์นๆใช่ไหม Top note นะครับเป็น Orange Blossom นะครับ Mandarin Orange นะครับ Bergamot และ Amalfi Lemon นะครับ ส่วน Middle Note เนี่ยเป็น Cinnamon นะครับ Heliotrope นะครับ Jasmine นะครับ Cardamom นะครับ Lily of the Valley นะ ส่วน Base Note นะครับเป็น Vanilla Tonka Bean นะครับ Sandalwood และ Patchouli ครับ กลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ได้แบบเป็นอย่างนี้นะเขาแบ่งขายมาเห็นไหมน้ำเป็นสีชมพูเลยครับ น่ารักมากเลยทีเดียวนะ ขวดของเขาเนี่ยก็น้ำเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ กลิ่นนะครับเปิด เปิดปุ๊บเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ออกมาเป็นกลิ่นที่ อืม มันจะเหมือนกับเบอร์กามอตนะ ชัดเจนมากๆนะครับ เป็นความแบบว่าเหมือนกับกลิ่นใสๆเปรี้ยวอมแบบ ใสๆอ่ะเป็นกลิ่นแบบมะกรูดใสๆเลย แล้วมีความขมเบาๆด้วยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบ เป็น cardamom นะดอกไม้นะครับ เป็นกระวานเขียวครับ แล้วก็ดอกไม้นะ เบาๆนะครับ ออกครีมๆนิดนึงในตอนแรกนะ หวานๆออกเย็นๆ แล้วก็มันจะมีความหวานน้อยนะครับ ในตอนเปิด คือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นเหมือน citrus แบบ citrus แนวสดชื่นสดชื่นนะครับ ออกมาก่อนนะ แล้วตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นดอกไม้นะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่ออกหวานๆเย็นๆนะครับ แต่ไม่มากนะ มีความเป็นแป้งนิดๆนะครับ ผ่านไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย เราจะได้กลิ่นที่เป็นออกค่อนข้างแป้งนะครับ แล้วก็จะมีความหวานเป็นในทางผู้หญิงด้วยนะ คือกลิ่นเนี่ย มันเหมือนกับน้ำหอมผู้หญิงเลยนะ แต่ว่ามันก็ดูเป็นผู้ชาย เพราะว่ามันจะออกแนวเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นของ น้ำที่มีความเจือจางน้ำหอมที่อมหวานนิดๆ แล้วก็เป็นลักษณะของ citrus ที่ออกหวานนะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็กลิ่นของวานิลา tonka bean เนี่ยจะไม่ค่อยเปิดในตอนแรกนะครับแต่พอผ่านไปสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับกลิ่นจะเริ่ม stable แล้วคือกลิ่นน่ะมันจะเป็น sandalwood นะชัดเจนมากเลยคือเป็นกลิ่นที่แบบออกแป้งออกไม้ๆแห้งๆเลยครับแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นวานิลาซึ่งมันจะหวานน้อยๆนะอยู่บนผิวแล้วก็ tonka bean ที่ออกช็อกโกแลตเบาๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนัก นะครับกลิ่น cinnamon หรือว่าอบเชยเนี่ยจะได้กลิ่นแวบๆนะแต่ว่าไม่ชัดเจนมากนักนะแต่ว่าได้กลิ่น อืมคือมันได้กลิ่นนะครับมันได้กลิ่นเป็นอบเชยเหมือนกันแต่ว่ามันแบบว่าถ้าไม่ตั้งใจดมจะไม่ค่อยได้กลิ่นนะกลิ่นนี้ค่อนข้างเบาแล้วก็ออกแนวไปในทางหวานๆด้วยอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะครับคือกลิ่น patchouli ซึ่งค่อนข้างจะออกฤทธิ์ในประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีผ่านไปแล้วนะคือกลิ่นเนี่ยมันจะออกเป็นอะไรที่รู้สึกเหมือนเป็นกลิ่นเย็นๆออกมานะเออออกมานะครับเป็นกลิ่นเย็นๆของ patchouli นะหรือว่าพิมเสนนะเบาๆเลยแล้วก็มีกลิ่นของแบบ ยังไงเดียผมอธิบายไม่ถูกคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นเหมือนน้ำแล้วมีความเจือจางอะไรสักอย่างที่มันหวานๆเป็นลักษณะเหมือนกลิ่นผลไม้หวานๆบวกดอกไม้หวานๆนะครับ jasmine นิดๆนะครับประมาณนี้นะกลิ่นบนข้อพับนะครับจะออกฝาดๆขมๆนิดนึงแล้วก็จะมีกลิ่นดอกไม้ขาวๆเนาะแล้วก็จะมีความเย็นแบบหอมๆนะนิดนึงเป็นหอมแบบหอมดอกไม้ไทยประมาณนี้แต่ว่ากลิ่นบนข้อพับไม่ค่อยโทนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากลิ่นดีเออคือฉีดก็ได้นะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะโอเคอยู่นะครับกลิ่นบนข้อพับแล้วก็กลิ่นบนเสื้อผ้าเนี่ยมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่เป็น orange blossom ค่อนข้างชัดเจนคือมันจะเป็นกลิ่นดอกส้มอ่ะชัดเจนเลยครับมีความหวานแบบอมเปรี้ยวนิดๆนะครับเป็นความเป็นแป้งๆแล้วก็วานิลามีกลิ่นนวลๆนะแล้วก็กลิ่นเนี่ยเขาจะกระจายตัวแบบว่าคือดมแบบบนผิวอย่างเงี้ย มันจะได้กลิ่นออกแนวแป้งๆแห้งๆแล้วก็จะมีความหวานเบาๆเป็นกลิ่นของดอกไม้ที่ดูเหมือนแป้งแล้วมีกลิ่นดอกไม้อ่ะอืมประมาณนั้นนะครับแต่ว่ากลิ่นที่โชยมาตามลมเนี่ยจะค่อนข้างเป็นกลิ่นที่หวานๆเหมือนกับกลิ่นของดอกไม้อะไรสักอย่างหวานๆแล้วก็มีกลิ่นวานิลาแวบๆนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความหวานแหลมแบบ ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่พูดถึงมันก็ถ้าดมมันก็เป็นกลิ่นที่ดมแล้วดูหอมนะครับก็ดมหอมแหละแต่ว่ามันดูแบบเป็นอะไรที่ดูเก่าๆแล้วก็เป็นอะไรที่ความคมชัดไม่ค่อยมีนะคือกลิ่นนะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่และตัวมิติกลิ่นนะครับพอผ่านไปแบบ สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยมิติของกลิ่นเขาจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยคือมันจะแค่เป็นแป้งและมีความหวานเบาๆเย็นนิดๆอะไรประมาณเนี้ยคือมันจะเป็นอะไรที่แบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยคะแนนของ scent เนี่ยผมให้อยู่ที่ สามจุดห้า คะแนนนะครับเป็นคะแนน scent กลางๆคือมันโอเคครับมันพอใช้ได้เป็นน้ำหอมสิ้นคิดได้คือ scent โอเคนะแต่ว่าพูดถึงประทับใจไหมผมว่าเฉยๆมากกับกลิ่นนี้นะคือมันดูเป็นอะไรที่ดูโบราณแล้วก็ดูจะค่อนข้างจะแบบเป็นอะไรที่อ่าดมสบายแต่ว่ามัน ไม่ได้เสริมบุคลิกความโดดเด่นอะไรนะครับ คือมันได้แค่เย็นอ่ะ เออ ได้แค่เย็นแล้วก็หอมอ่ะ เออ คือมันหอมเย็นสบายประมาณเนี้ย แต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกพิเศษอะไรสำหรับตัวกลิ่นนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เลยให้คะแนนอยู่ที่ สามจุดห้า คะแนนครับ Versatility นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไปในทาง casual นะ คือกลิ่นไปในทาง casual แต่ว่าใช้งานได้แบบว่าหลากหลายเหมือนกัน คือใช้เป็น everyday use in office ได้นะ คือกลิ่นมันกลางๆ คือมันใช้ได้หมดฮะ คือใช้ได้หมดเลย แต่ว่างานพิเศษพิเศษอย่างเช่นงานหรูๆเดทหรือว่าเป็นอะไรที่มันดูแบบสปอร์ตอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเค เพราะว่ากลิ่นจะออกหวาน แล้วก็งานที่เป็นเดทนะมันก็ไม่ได้ดูเซ็กซี่อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นกลิ่นมันไม่ได้ดึงดูดอะไรนะฮะตรงนี้นะแล้วก็งานที่มันดูหรูนะมันก็ไม่หรูอ่ะ คืองานมันดมปุ๊บมันรู้เลยว่าเป็นน้ำหอมราคาถูกอ่ะ อืมนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า กลิ่นมันใช้ได้เหมือนกับเป็นน้ำหอมใช้เล่นมากกว่านะฮะตัวนี้นะผมว่านะสำหรับตัวผมนะกลิ่นนี้มันอยู่ในระดับเดียวกับ Blue Seduction ของ Antonio Banderas ประมาณนั้นนะคือเป็นน้ำหอมเหมือนน้ำหอมสิ้นคิดใช้ได้แบบว่าเออใช้เล่นๆอะไรประมาณนี้ครับไม่จริงจังอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดจะให้เสริมบุคลิกตัวนี้ไม่แนะนำเลยนะครับคือจะออกแนวเป็นอะไรที่แบบ มันอาจจะดูดีเมื่อหลายๆปีที่แล้วเนอะแต่ว่ามันตอนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ดูโบราณไปแล้วเนอะแต่ว่ากลิ่นของเขาไม่ได้ดูแก่นะครับแต่ว่ามันดูโบราณอ่ะอืมคือมันดูเป็นอะไรที่โบราณมิติมันเพนๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ versatility นะครับให้อยู่ที่สี่ดาวนะ performance นะครับให้อยู่ที่สี่ดาวเช่นกันนะครับกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับคือ หนึ่งถึงสอง ฟุตแล้วก็กระจายตัวค่อนข้างไกลด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยกลิ่นชัดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วก็ยังคงชัดอยู่นะไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้กลิ่นค่อนข้างกระจายตัวดีเลยทีเดียวคือเป็นอะไรที่กระจายตัวดีในหน้าร้อนด้วยนะครับตัวนี้นะถ้าไม่พูดถึงเรื่องเนื้อกลิ่นนะจะเอาแค่ความกระจายตัวนะตัวนี้กระจายตัวดีมากนะฮะให้อยู่ที่สี่ดาวที่ไม่ได้ สี่จุดห้า เพราะว่าเอ่อกลิ่นมันกระจายตัวเป็นในทางแป้งๆครับแล้วก็มันก็ไม่ได้ชัดมากเนาะคือตัวเนื้อกลิ่นเขาไม่ได้คมนะครับดังนั้นเนี่ย performance ดีก็จริงแต่ว่ามันเป็น performance ที่แบบว่าเหมือนกับอ่าเหมือนเป็นกลิ่นติดผิวไปเฉยๆแล้วก็อยู่ระยะใกล้ๆนะครับเมื่อแบบผ่านไปสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ drop ลงมานะครับแต่ว่าอยู่ติดผิวค่อนข้าง นานไหมก็ไม่นานมากนะครับตรงนี้นะกลิ่น work อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็กลิ่น drop ลงไปเลยนะครับคือ drop ลงไปเลยไม่ถึงแปดชั่วโมงอ่ะคือแปดชั่วโมงในชั่วโมงที่แปดมาดมปุ๊บนี่คือเป็นแป้งแห้งๆบนผิวแหละคือเป็นอะไรที่แบบว่ากลิ่นแห้งมากๆนะครับแล้วก็ ไม่ทนน้ำด้วยนะฮะกลิ่นนี้นะคือโดนน้ำนี่หายเลยนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าได้คะแนน long lasting นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า คะแนนครับก็เป็นคะแนนของความคงทนในระดับปานกลางค่อนข้างเป็นในทางดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่โดนน้ำเนี่ยมันก็สามารถอยู่ได้แบบว่าให้ได้กลิ่นถึงแปดชั่วโมงก็จริงอะฮะแต่ว่ามันจะเบาตรงนี้นะฮะก็เลยให้อยู่ที่แค่ สามจุดห้า ดาวนะครับก็ถือว่าไม่ได้น้อยเกินไปนะสำหรับกลิ่นนี้นะอืมราคานะครับเอ่อเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ย search ตามเน็ตเนี่ยมันจะประมาณวิ่งวิ่งอยู่ที่ประมาณเนี่ย อ่าเก้าร้อยกว่าบาทนะครับพันต้นๆถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สองร้อยมิลลิลิตร นี่ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะตัวนี้นะครับก็ถือเป็นน้ำหอมราคาแบบว่าย่อมเยาที่สามารถจับต้องได้ง่ายๆนะครับเป็นตัวที่สามารถเอาไปใช้แบบว่าเป็นอะไรที่แบบเหมือนใช้แก้ขัดได้นะครับแล้วก็เหมือนกับใช้เล่นๆได้เนอะใช้แบบว่านอนก็ได้เนอะคือกลิ่นเนี่ยมันไม่ได้หอมมากนะพอแบบไปนานๆนะกลิ่นมันจะออกแนวแป้งๆเลยก็ดูสบายๆดีนะพูดถึงนะใช้นอนใช้แบบ casual แบบสบายๆเดินชิลๆพักผ่อนส่วนตัวอะไรอย่างนี้ได้โอเคเลยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดูจะประหยัดตังค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าจะใช้แบบด้วยภารกิจ casual ขนาดนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่ครับพูดถึงแล้วก็ด้วยสีสันที่ค่อนข้างจะน่ารักด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนที่ชอบแบบว่าสีน้ำหอมอะไรเงี้ยอาจจะชอบกลิ่นนี้ก็ได้นะเพียงแต่ว่าดูตอนแรกอาจจะไม่รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายนะมันจะออกแนวเหมือนน้ำหอมผู้หญิงมากกว่านะครับแต่ว่ากลิ่นน่ะไปนานๆมันจะออกเป็นผู้ชายแหละมันไม่ออกเป็นผู้หญิงเพราะว่ามันไม่ได้หวานมาก มันจะออกหนักไปในทางแป้งๆไม้ๆมากกว่าคือกลิ่นเด่นคือ sandalwood หรือกับ jasmine ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ heliotrope นะกลิ่นมันจะคล้ายๆแบบ อ่ามันคล้ายๆลาเวนเดอร์เหมือนกันพูดถึงกลิ่นอ่ะมันจะออกแนวเป็นกลิ่นคล้ายๆกับแบบกลิ่นมะลิลาเวนเดอร์แล้วก็กลิ่นไม้ประมาณนั้นนะครับคือกลิ่นก็จะเป็นแนวผู้ชายแบบว่าพักผ่อนพักผ่อนแบบ casual casual นะครับตรงนี้นะเป็นอะไรที่ใช้ในโอกาสที่ไม่ได้พิเศษอะไรมากนักนะครับถือว่าเป็นน้ำหอมที่เอ่อเรียกว่ายังไง ซื้อเอาไว้ก็ได้อะคือไม่ต้องเสียดายตังค์อะไรประมาณนี้นะคือซื้อเอาไว้แบบใช้เล่นๆใช้นอนอะไรประมาณนี้นะสำหรับตัวผมเนี่ยคงไม่ใช้ในโอกาสพิเศษอะไรเพราะว่ากลิ่นของเขาไม่ได้มีความเสริมบุคลิกอะไรมากมายเนาะคือไม่ได้มีความพิเศษแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมิติ plain ไปหน่อยคือมีความรู้สึกว่าถ้ามันซับซ้อนอีกนิดนึงนะครับมีความแบบว่า aquatic มากกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นอะไรที่ดูหรูหราแล้วก็ดูภูมิฐานขึ้นอีกนิดนึงก็น่าจะได้นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูแบบ มิติ plain ๆไปหน่อยเนาะพอมาอยู่ในยุคนี้ครับมันก็เลยดูเป็นน้ำหอมที่ดูไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่เนอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในยุคปีหนึ่งเก้าแปดเก้านี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะตอนนั้นก็มันจะมีน้ำหอมกลิ่นอยู่ไม่กี่กลิ่นนะครับและกลิ่นที่ออกหวานๆแบบนี้นะก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งเนอะสมัยนั้นเนาะแต่สมัยนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูแบบเชยไปแล้วนะฮะก็เลือกกันพิจารณากันตามอัธยาศัยเลยก็แล้วกันเนอะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครให้มาก็ไม่ต้องทิ้งนะฮะกลิ่นนี้เป็นอะไรที่แบบว่าสามารถเก็บไว้ใช้ได้แบบสบายๆเลยคือดมแล้วจะรู้สึกโอเคอยู่นะฮะพูดถึงนะคือเราจะรู้สึกดีแหละแต่ถามว่าเสริมบุคลิกไหมก็ไม่นะฮะอืมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Joop Homme ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะไม่เก่าแก่จนเกินไปเนาะคิดเห็นอย่างไรนะครับหรือว่าใครเคยใช้กลิ่นนี้นะครับลองคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับใครเข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับและอย่าลืมครับเราสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram แอท อินเซนส์ ที เอช ได้เช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.